สัญญา สัญญาอย่าเพิ่งไปสิ จำคำสัญญาไม่ได้เหรอ ท่านพูดเองนะท่านเคยบอกว่า แค่มีคนจ้างให้สืบคดีถึงจะจ่ายแค่ตำลึงเดียวไม่ว่าคดีเล็กหรือว่าใหญ่ท่านก็รับทำหมด
ข้าพูดทุกอย่างไปหมดแล้ว ครั้งนี้ ข้าช่วยไม่ได้
สัญญา ข้าขอให้ท่านเป็นอาจารย์เพราะข้าคาดหวังในตัวท่านมากไม่คิดเลยว่าท่านจะไม่ยอมช่วยคนที่กำลังจะตายไม่สมเป็นบุรุษถ้าท่านไม่อยู่ข้าอยู่เองก็ได้ นี่
กระบองเพชรจิ๋วไหมจ๊ะ
จ้ะ
ซื้อไปประดับ
ผ้าไหมงามๆทางนี้นะ
ดมหน่อย
แวะดูแวะชมก่อน
ฟางแห้งไหมจ๊ะ
เจ้าเชื่อเหรอ ว่าข้าไม่อยากช่วยพวกเขาเชื่อว่าข้าไม่อยากช่วยคนอื่นเพื่อปกป้องตัวเอง
ข้าเชื่อท่าน
แล้วเจ้าตามข้ามาทำไมเจ้าอยู่ทางนั้นส่วนข้าอยู่ทางนี้เราควรจะแยกกันตั้งแต่สี่แยกนั่นแล้ว
ข้ายังมีเรื่องที่ไม่เข้าใจ วันที่เสี่ยวเหมยถูกฆ่า ข้าเห็นอาจารย์กัวซัวโจอยู่ในห้องของนางด้วย ท่านรู้เรื่องนี้ไหม ท่านถึงได้พบศพอาจารย์กัวซัวโจในคดีของเสี่ยวเหมยเห็นได้ชัดว่าเสี่ยวเหมยถูกฆ่าก่อนจากนั้นก็อาจารย์กัวซัวโจแล้วทำไมท่านถึงบอกได้ท้าเหวยว่าอาจารย์กัวซัวโจถูกฆ่าก่อนเสี่ยวเหมยล่ะ
เจ้าอาจจะตาฝาดก็ได้ กลับไปพักเถอะ
ข้าแค่เป็นห่วงท่าน
หลีกทางให้เจ้าหน้าที่
ไปนี่มายังไงลบโอ้ย ขอดูหน่อยก็ไม่ได้นิดเดียวเอง
แต่เท้า
อย่าเข้ามาไป
มีเรื่องอะไร
นางเป็นคนเรียกเจ้าหน้าที่มาเอง แต่ข้าไม่เคยเห็นอะไรที่น่ากลัวเช่นนี้ ทำไมพานางมาด้วยล่ะร่างกายสตรีมีพลังงานเป็นลบนะ ดึงดูดวิญญาณไม่ดีถือเป็นลางร้ายในการไขคดี
ท่านพูดเรื่องไร้สาระอะไรอะข้านี่แหละวิญญาณร้ายที่จะตามหลอกหลอนท่าน
เข้าไปดูข้างในกัน
เชิญครับ แต่เท้าเหวย
นี่มันกลิ่นอะไร
แต่เท้าลองดู เป็นเครื่องหอมของสตรีนะ
แม่นางเหลียนอี
ท่านจะหนีงั้นเหรอ
ข้าไม่ได้จะหนี แค่หาที่ซ่อนตัวน่ะ
แล้วมันจะต่างกันตรงไหน หรือว่า เป็นท่านจริง
ๆ ถ้าข้าเป็นคนร้ายข้าคงไม่ได้มายืนคุยกับเจ้าหรอก
คุณชาย ข้ายังไม่เข้าใจอยู่ดี
สัญญากับข้าว่าห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเป็นอันขาด จะเก็บเป็นความลับ
อืม
ดี ข้าจะบอกเจ้า นี่คือองครักษ์อินทรี เสี่ยวเหมย อาจารย์กัวโซโจ และคนที่เพิ่งเสีย ตอนเจ้ามาขอความช่วยเหลือจากข้า ข้าไม่รู้ว่าองครักษ์อินทรีก็ถูกฆ่า แล้วเจ้าก็บอกว่าเห็นอาจารย์กัว ในห้องเสี่ยวเหมย
เสี่ยวเหมย
ข้าใช้เบาะแสนั้นตามหาอาจารย์กัว แต่กลับพบว่าเขาถูกฆ่าตายไปแล้ว และถ้าดูจากสภาพของศพ เขาตายก่อนเสี่ยวเหมย ดังนั้น ถ้าเขาตายก่อนเสี่ยวเหมย แล้วเขาจะไปอยู่ในห้องนางได้ยังไง นอกจากสิ่งที่เจ้าเห็นไม่ใช่คน แต่เป็นผี
ผีงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้
ตอนแรกข้าก็ไม่เชื่อเรื่องผีหรอก แต่พอข้า ได้เห็นศพขององครักษ์อินทรี และคดีที่ศาลต้าหลี ข้าก็เริ่มเชื่อ ในเรื่องที่ไม่น่าเป็นไปได้ ตอนยามที่ออกไปตรวจตา เขาเห็นเงาคนคนหนึ่ง ตอนนั้นเขาคิดเพียงว่าคงตาฝาดไปเอง ตอนที่ข้ากำลังสืบเหตุการณ์การตายของอาจารย์กัว เพื่อนบ้านเขาบอกข้าว่าไม่กี่วันก่อน เขาตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วเห็นผู้ชายถือดาบ เดินอยู่ในโรงเรียน ถ้าข้าคิดไม่ผิด ชายที่ถือดาบ ต้องเป็นองครักษ์อินทรี และในช่วงตอนนั้น เขาก็ตายไปแล้ว
วิญญาณของคนที่ตายคนสุดท้าย จะปรากฏตัวในที่เกิดเหตุที่ต่อไป แต่ว่า ข้าก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี
มันไม่ใช่แค่นั้น สิ่งของจากผู้ตายรายสุดท้าย จะเป็นอาวุธที่ใช้ฆ่าเหยื่อรายต่อไป ดาบขององครักษ์อินทรีที่ใช้ฆ่าอาจารย์กัวโซโจ หินเหล็กไฟของอาจารย์กัวเผาเสี่ยวเหมย เครื่องหอมของเสี่ยวเหมย จะต้องไปอยู่ในที่เกิดเหตุของเหยื่อรายต่อไป
ถ้าเช่นนั้น ฆาตกรเป็นผีงั้นเหรอ?
ถ้าคนร้ายเป็นผีจริงๆ ข้าก็อาจเชื่อข้อสันนิษฐานนั้น แต่คนร้ายไม่ระวัง และทำให้ข้าเอะใจ ผีจะ